ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่า สนับสนุนโดยน้ำมันพืชมรกต อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์ พบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของเส้นทางชีวิตมุสลิม ตอนกินดีมีคุณค่าค่ะ เพื่อเสนอเรื่องราวทางด้านอาหาร และโภชนาการตามหลักการอิสลามนะคะ และเช่นเคยค่ะท่านที่กรุณามาให้ความรู้กับเราในวันนี้นะคะ ท่านเป็นที่ปรึกษาวิทยาลัยแพทยศาสตร์กรุงเทพมหานครและวชิรพยาบาล ท่านยังเป็นผู้จัดการโรงเรียนอนุบาลจิงการดาค่ะ ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับแพทย์หญิงจินตนาโยธาสมุทรค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
คุณหมอคะประเด็นในวันนี้อ่านในหนังสือซอฮีฮ์มุสลิมว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะคะ ท่านดื่มเครื่องดื่มโดยหายใจ3ครั้ง แล้วก็บอกว่าเป็นวิธีการดับกระหายอะค่ะคุณหมอคะ ดับกระหายได้ดีกว่า แล้วก็ให้รสชาติดีกว่า และแถมยังรักษาโรคได้อีกด้วยอะค่ะ ในประเด็นนี้ขอเรียนถามความคิดเห็นของคุณหมอด้วยค่ะ
ค่ะคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยนะคะท่านอธิบาย ตรงนี้ท่านบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ยไม่ใช่ดื่มรวดเดียว นะคะท่านบอกว่าการดื่มน้ำเนี่ยหมายถึงว่าเราดื่มน้ำไปเนี่ย เราต้องนั่งดื่มนะคะจะดีที่สุดแล้วก็ดื่มไปอึกแรกเนี่ย หายใจข้างนอกอย่าไปหายใจรดน้ำที่เรากำลังดื่มอยู่อันนี้เป็นการหยุดหนึ่งครั้ง นะคะแล้วก็ดื่มอีกครั้งหนึ่งเป็นอึกที่สอง แล้วก็หายใจนอกภาชนะ แล้วก็ดื่มอีกอึกหนึ่งเป็นอึกที่สาม นั่นก็หมายถึงว่าท่านไม่ได้ดื่มน้ำโดยที่ว่าดื่มอึกอึกอึกไปรวดเดียวเลยจนหมดเกลี้ยง เพราะว่าการดื่มน้ำรวดเดียวเนี่ย ท่านบอกว่าจะทำอันตรายต่อกระเพาะอาหาร เพราะว่าน้ำอึกแรกเนี่ยจะเป็นการคือน้ำมันจะเย็นกว่าตัวกระเพาะอาหารซึ่งเป็นอวัยวะภายในร่างกายซึ่งมีความร้อนมากกว่าเพราะฉะนั้นการส่งน้ำเย็นลงไปในอึกแรกเนี่ยก็จะเป็นการดับความร้อนของกระเพาะอาหารเพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่าเป็นความจริงเลย
ค่ะ
เพราะว่าถ้าเราดื่มน้ำรวดเดียวเนี่ย มันจะเป็นการดับความร้อนทันทีเลยซึ่งอันนี้อันตรายมากเพราะว่าน้ำที่เข้าไปทันทีเนี่ยจะทำให้ความร้อนที่อยู่ในร่างกายของเราโดยเฉพาะบริเวณของกระเพาะอาหารบริเวณของตับเนี่ยจะดับสนิททันทีเลยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าคนที่ดื่มน้ำเย็นทันทีอักอักเนี่ยนะคะนอกจากจะเจ็บที่บริเวณของกระเพาะอาหารแล้วเนี่ย จะยังเจ็บที่ตับด้วย จะมีความรู้สึกว่าเจ็บแถวแถวตับ
รู้สึก ถ้าเร่งมากๆเคยสัมผัสได้ด้วยตัวเองเนี่ยแหละค่ะเวลาเร่งรีบมากๆถ้าเราไม่ปฏิบัติตามแบบฉบับของท่านที่ท่านทำเนี่ยก็จะไม่ไปสอดคล้องตามหลักการทางการแพทย์ที่คุณหมอบอกอะค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วอันนี้นะคะเป็นอันตรายมากทีเดียว คืออันตรายต่อหัวใจแล้วก็อันตรายต่อตับ อันตรายต่อกระเพาะอาหารเพราะว่าบริเวณของอวัยวะสามอย่างเนี่ยมันโยงกันอยู่มันเป็นอวัยวะที่อยู่ใกล้เคียงกันอย่างกระเพาะอาหารนี่ก็อยู่ใกล้หัวใจแล้วก็อยู่ใกล้ตับ เพราะนั้นถ้าเผื่อว่าตรงบริเวณนี้มันเสียหายไป มันมีความเชื่อมโยงกันน่ะพอเสียหายไปอวัยวะใดอวัยวะหนึ่งเนี่ยตรงบริเวณอื่นๆก็พลอยที่จะทำให้ได้รับความเสียหายแล้วก็เจ็บป่วยไปด้วยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเขาถือว่าเป็นอันตรายต่อร่างกายทีเดียวเป็นการดับความร้อน ทำให้ความร้อนเนี่ยดับสนิท ซึ่งอันนี้อันตรายมากถ้าร่างกายเรายังแข็งแรงอยู่ก็ยังไม่มีปัญหาแต่ถ้าเรามีโรคภัยอะไรอยู่เนี่ยอันนี้มีปัญหา
ทำซ้ำๆถ้าเกิดเป็นพฤติกรรมถาวรก็ยิ่ง อันตรายมากขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ค่ะและประเด็นหนึ่งที่คุณหมอพูดออกมานิดนึงค่ะที่บอกว่าสมัยของท่านนะคะท่านให้นั่งดื่มถึงขนาดมีการยืนยันในหนังสือว่ามีบางคนในสมัยของท่านนะคะ ยืนดื่มนะคะท่านเห็นท่านบอกว่าให้อาเจียนออกมันมีหลักการและเหตุผลทางการแพทย์ผสมผสานยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คืออันนี้ก็เป็นหลักการที่ดีเลยถ้าเรามานึกถึงในด้านการแพทย์เพราะถ้าลองทดลองดูเนี่ยก็เป็นความจริงเพราะว่าการนั่งดื่มเนี่ยมันจะทำให้น้ำเนี่ยลงไปจากปากของเรานะคะลงไปตามท่อทางเดินอาหารแล้วก็ลงไปสู่กระเพาะอาหารลงไปเนี่ยเป็นการจัดเรียงลำดับ ตามขั้นตอนลงไปเลยมันจะลงไปถึงกระเพาะอาหารแล้วก็ลงไปสู่ลำไส้ ก็ค่อยๆลงไปแต่ถ้าเผื่อเรายืนดื่มปั๊บเนี่ย มันจะลงไปแบบไม่มีขั้นตอนเลย
มันจะ
มันลงพรวดลงไปเลยตรงลงไปเลยแล้วก็พอลงตรงลงไปแล้วเนี่ยมันจะมีน้ำบางส่วนเนี่ยที่
ตรงเลยใช่ไหมคะ
มันขึ้นมา คือมันขึ้นมาแล้วมันก็ทำให้เราเนี่ยเกิดการสำลัก ถ้าน้ำปริมาณมากลงไปเนี่ย มันจะมีน้ำบางส่วนที่ดันขึ้นมาตรงนี้อันตรายทีเดียวถ้าเป็นน้ำจำนวนน้อยยังไม่เป็นไรถ้าเป็นน้ำเย็นจัดและปริมาณมาก ที่เราเรียกว่าจุกนะแล้วก็เกิดการสำลักเพราะฉะนั้นตรงนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านบอกว่าให้แก้ไขโดยที่ว่าไปอาเจียนออกจะช่วยได้ แต่ไม่ได้หมายความว่าการยืนดื่มเนี่ยห้าม เด็ดขาด
100%
100% เราจะเห็นว่ามีหะดีษหรือเป็น ที่ท่านในสมัยของท่านเนี่ยนะคะได้มีการรายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยท่านก็เคยยืนดื่ม
ค่ะ
มีอยู่ครั้งหนึ่งเนี่ยท่านยืนดื่มน้ำซ้ำๆที่บ่อน้ำซ้ำๆเนี่ยแต่ว่าท่านไม่ได้ดื่มน้ำจากบ่อทันทีมีคนเนี่ยตักน้ำจากน้ำซ้ำๆเนี่ยขึ้นมาไว้ในถังท่านนบียืนดื่ม นะคะท่านบอกว่าการยืนดื่มเนี่ยดื่มได้ถ้ามีความจำเป็น เพราะฉะนั้นการยืนดื่มเนี่ยอยากจะแนะนำว่าไม่ควรทำเป็นประจำแต่ว่าทำได้ในกรณีจำเป็นเท่านั้น
ค่ะ
ถ้าในกรณีที่มีความจำเป็นยืนดื่มแต่ในกรณีทั่วไปควรจะนั่งดื่มจะมีประโยชน์ต่อร่างกายมากกว่า
ค่ะขอบพระคุณคุณหมอมากเลยนะคะขอพระเจ้าทรงโปรดประทานคุณความดีตอบแทนด้วยค่ะท่านผู้ชมคะช่วงต่อไปเราไปชมช่วงของอาหารอร่อยกันค่ะครัวฮาลาลค่ะ